การที่จะรวมสงฆ์หมู่ใหญ่มาเป็นเนื้อนาบุญให้เราได้ถวายมหาสังฆทานเกิดขึ้นได้ยากเรามีสงฆ์หมู่ใหญ่มารวมกันเพื่อที่จะเป็นพลังของพุทธศาสนาให้มั่นคงเจริญรุ่งเรืองขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วบุญที่จะเกิดขึ้นกับตัวเรานี่ถือว่าหาได้ยากยิ่ง หลวงพี่มีพี่น้องสองคนโยมพ่อเสียตั้งแต่เด็กโยมแม่ท่านก็อาชีพทำนามีที่นาอยู่ประมาณสองแปลงยี่สิบกว่าไร่ก็ทำนาขายข้าวพอที่จะได้ใช้ตามบ้านนอกและโยมแม่ท่านก็ศรัทธาในหลวงปู่วัดปากน้ำอยู่แล้วและทีนี้ก็มีโครงการบวชวสิกาแก้วโนอ่อนในยุคนั้นท่านก็ได้ไปร่วมกับโครงการวัดธรรมกายท่านก็เกิดความเลื่อมใสเพิ่มขึ้นอีกและโยมแม่ท่านก็ทำหน้าที่ผู้นำบุญมาเรื่อยๆปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ท่านก็ได้ชักชวนหลวงพี่ให้ไปบวชในโครงการของวัดพระธรรมกายบวชในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์พอจบโครงการเราก็ได้ไปอบรมต่อที่วัดพระธรรมกายซึ่งตอนนั้นก็ได้มีโครงการเดินธุดงค์ด้วยกลีบกุหลาบปีแรกเรานี่มาถูกที่ถูกเวลาเพราะว่าเรามาทันหลวงพ่อแล้วเราได้เจอหลวงพ่อเพราะว่าพระที่เดินธุดงค์เสร็จแล้วอยู่กันเยอะแล้วทางวัดก็จะส่งมาตามจังหวัดต่างๆและก็ได้นำความรู้ที่เราได้อบรมมาจัดบวชหลายๆรุ่นอยู่ในพื้นที่อำเภอรัตนบุรีอำเภอโนนารายดูแลสองอำเภอในส่วนของจังหวัดสุรินทร์ก็เพื่อที่จะพัฒนาในพื้นที่ที่เราอยู่ซึ่งเวลาผ่านมาเป็นสิบกว่าปีก็มีพระที่บวชในโครงการของเราท่านก็ไปเป็นเจ้าวาดตามวัดต่างๆเป็นการเพิ่มศาสนาทายาท หลังจากที่โยมแม่ท่านเสียชีวิตไปแล้วไม่นาน สามสี่ เดือนพี่ชายก็เสียชีวิตตามไปอีกแล้วหลวงพี่เองมาบวชเมื่อเรามีศรัทธาในหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายในหมู่คณะของเราแล้วเราตั้งใจที่จะบวชไปให้นานที่สุดจนตลอดชีวิตหลวงพี่ได้บอกท่านไว้แล้วว่าจะเอาที่ดินสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะมาสร้างประโยชน์สร้างคุณค่าให้กับพระศาสนาก็จะเป็นบุญต่อบุญเพื่อที่จะได้เป็นที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปในพื้นที่ที่เราอยู่เราก็จะเป็นกัลยาณมิตรที่จะชักชวนแนะนำหมู่ญาติพี่น้องสาธุชนทั้งหลายที่อยู่ในพื้นที่ที่เราอยู่นี่แหละมาให้รู้จักกับวิชาธรรมกายมารู้จักกับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเพื่อที่จะให้เขาได้เข้าถึงความสุขภายในที่แท้จริง ในช่วงที่เรามีโครงการถวายสังฆทานหลวงพี่ทำหน้าที่รับบุญลงพื้นที่กราบอาราธนาหลวงพ่อเจ้าอาวาสในแต่ละวัดท่านไปร่วมท่านก็ยินดีแล้วก็ดีใจว่าก็มีวัดเรานี่แหละที่รวมหมู่สงฆ์บางรูปท่านสุขภาพไม่ดีเป็นพระผู้ปกครองท่านก็ใช้ไม้เท้าแล้วก็เดินท่านบอกว่าถ้าโครงการของวัดพระธรรมกายมาท่านต้องไปให้ได้มันเป็นการรวมสงฆ์หมู่ใหญ่ซึ่งไม่มีวัดไหนที่ทำได้มีหลวงพ่อธรรมชโยมีวัดพระธรรมกายนี่แหละที่ยังรวมสงฆ์หมู่ใหญ่ให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันท่านก็ไปร่วมให้เป็นหนึ่งในหมู่สงฆ์เป็นสังฆมณฑลจังหวัดสุรินทร์ทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ลูกอาราธนานิมนต์ท่านนี่มารวมกันที่วัดหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอแล้วก็จะมีทั้งรถบัสแล้วก็รถตู้เพื่อที่จะขึ้นพร้อมกันแล้วก็ออกไปพร้อมๆกันเพื่อจะง่ายกับการที่จะอุปถากดูแลท่านไปในรถด้วย หลวงพ่อพระอาจารย์เจ้าอาวาสแต่ละรูปที่ท่านไปท่านบอกว่าท่านปลื้มใจดีใจซึ่งพระได้เห็นพระนี่เกิดความปลื้มใจทั้งมาเห็นญาติโยมนี่คือมีความอบอุ่นใจว่ายังมีพระหลงเหลืออยู่เยอะที่จะมาฟื้นฟูพระพุทธศาสนาเป็นการรวมสงฆ์หมู่ใหญ่มีหลวงพ่อองค์หนึ่งท่านเกือบแปดสิบแล้วท่านเดินขึ้นรถมาไม่ไหวจนต้องประคองท่านก็เหนื่อยแต่ว่าขึ้นรถนั่งพักแล้วก็เลยได้มีโอกาสถามท่านว่าเหนื่อยจังสี่ปีหน้าหลวงพ่อสิมาอีกบ่ครับหลวงพ่อท่านก็ตอบว่ามาปีหน้าแล้ววะเมื่อยแต่ว่าเห็นหมู่พระมาหลายมีแห้งใจวันที่เห็นพระเยอะๆหลวงพี่นี่ปลื้มใจเราเป็นลูกของหลวงพ่อและก็ได้ทำหน้าที่ที่จะอาราธนาคณะสงฆ์ตามดำริของหลวงพ่อและก็เพื่อที่จะให้ลูกๆที่ได้ทำหน้าที่มาเอาบุญกับพระสังฆาธิการที่อยู่ในต่างจังหวัดทุกวัดทั่วประเทศเพื่อที่จะให้ท่านได้ไปเป็นเนื้อนาบุญเราก็เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ การที่จะรวมสงฆ์หมู่ใหญ่มาเป็นเนื้อนาบุญให้เราได้ถวายมหาสังฆทานเกิดขึ้นได้ยากเรามีสงฆ์หมู่ใหญ่มารวมกันเพื่อที่จะเป็นพลังของพุทธศาสนาให้มั่นคงเจริญรุ่งเรืองขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วบุญที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราถือว่าหาได้ยากยิ่งปัจจัยที่ได้รับถวายจากโครงการมหาสังฆทานก็จะมาแปรเปลี่ยนไปเป็นค่าน้ำค่าไฟเป็นหินดินทรายที่จะมาก่อสร้างเสนาสนะแล้วก็มาเป็นค่ายานพาหนะที่จะไปลงพื้นที่ในการทำหมู่บ้านกัลยาณมิตรที่จะไปสวดธรรมจักรแล้วก็จะได้ชักชวนญาติโยมที่มีลูกมีหลานเนี่ยเข้ามาบวชในโครงการของเราเพื่อที่จะให้พระพุทธศาสนาเรามั่นคงรุ่งเรืองขึ้นมาเนี่ย
เราจะได้มีโอกาสได้มาถวายมหาสังฆทานกัน ชาตินี้คือเวลาที่เหลืออยู่จนกระทั่งหมดอายุไขเนี่ยได้จะถวายมหาสังฆทานซ้ำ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 กับพุทธบุตร นับรวมแล้วเนี่ยได้กี่ล้านองค์ ครูใหญ่ตั้งเป้าไว้สิบล้านองค์ สามหมื่นวัดนี่นะ สมมติว่าบวชวัดละสามสิบองค์นะล้านองค์เห็นไหมล้านองค์เน็ตเน็ตเลย แล้วเราก็กราบอาราธนาให้ท่านบำเพ็ญสมณธรรม ขอให้ท่านเป็นแหล่งแห่งเนื้อนาบุญ เห็นพระภายในบวชสองชั้น เราจะได้บุญขนาดไหน
กับผมได้มีโอกาสมาบวชเป็นพระภิกษุในปัจจุบันนี้ก็เพราะว่าหลวงพ่อได้ทำโครงการกิจกรรมดีๆต่างๆที่ให้กับผมได้สร้างบุญกุศลคุณงามความดีเพื่อที่จะตามติดติดตามหลวงพ่อในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายให้กับสาธุชนในพื้นที่ได้รับรู้ถึงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดได้เข้าใจในวิชาธรรมกายของหลวงปู่วัดปากน้ำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและก็ให้ญาติโยมได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมร่วมกันและได้เข้าถึงธรรมะภายในยิ่งยิ่งขึ้นไปขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่ออย่างสูงยิ่งครับ